สวัสดีครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็เป็นคลิปที่เอาคำถามนะครับที่มี ไม่แน่ใจอ่ะเป็น เพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาอะไรสักอย่างนะแต่เอาเป็นว่าคนที่ถามคำถามผมเข้ามาในไลน์นะ ก็เป็นคำถามที่ถามว่า มีหนี้บัตรเครดิตอยู่4ใบเนี่ยนะฮะแต่ว่าตอนนี้ จ่ายไม่ไหวแล้วจะเก็บไว้สัก1ใบ อีก3ใบจะทิ้งดีไหม นะครับ เป็นคำถามที่ ยอดฮิตนะครับว่า มีเยอะแต่ว่าเก็บไว้สักใบนึงเอาไว้ใช้จะดีไหม นะครับ ผมจะตอบเป็นข้อๆแล้วกันนะเป็นข้อๆว่า1เนี่ยถ้าคุณ จ่ายไม่ไหวแล้วนะคำถามถามคำถามเดียวคือที่จะเก็บไว้เนี่ย จะเก็บเอาไว้ทำอะไร นะคือถ้าพูดในแง่ของเครดิตบูโรนะครับ คือถ้ามี4ใบ มี4สินเชื่อนะสินเชื่อ4ตัวนะฮะ เสีย3ตัวอีกตัวหนึ่งเสีย นะก็แปลว่าเสียอยู่แล้วยังไงเขาก็ไม่ให้คุณกู้ นะกลับกันนะครับมีทั้งหมด4หนี้นะมี4ตัวมีหนี้4ตัว นะดีทั้งหมด3ตัว เสีย1ตัว เขาก็ไม่ให้กู้เหมือนกันนะ ยกตัวอย่างให้มันหนักกว่านั้นอีกสมมติคุณมีทั้งหมด5สินเชื่อทั้งบัตรเครดิตทั้งสินเชื่อเงินสดสินเชื่อบุคคลอะไรทั้งหลายมีอยู่10ตัวนะมีหนี้อยู่10ก้อน จ่ายตรง9ก้อน9ตัว จ่ายไม่ตรง1ตัว ก็ประวัติในเครดิตบูโรก็ไม่สวยนะครับสรุปคือถ้าเกิดคุณมีประวัติในเครดิตบูโรกี่อันก็ต้องให้สวยทุกอันนะครับนะ อันอื่นดีหมดไม่มีอันเดียวก็ไม่ดีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้นะคำตอบคือ มี4ใบ ทิ้งไปเลย3เก็บไว้1นะคำตอบคือในแง่ของเครดิตบูโร ก็ไม่ดีอยู่แล้วก็เสียไปเลยนะครับไม่มีประโยชน์ที่จะเก็บเอาไว้ ในแง่เครดิตบูโรนะแต่ว่าฟังประโยคนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะมาขมวดปมอีก เป็นอีกหนึ่งประเด็นตอนจบ นะครับ <coughs> โอเคทีนี้เข้าใจกันแล้วนะว่าคุณมีกี่ใบก็ตามนะ ดีหมดเสียแค่1ก็เละเครดิตบูโรเละนะโอเคแต่วันนี้คือเขาบอกว่าเขาจ่ายไม่ไหว นะก็อยากจะปล่อยไปเลยนะคือมีรายได้หรือมีเงินที่จะใช้หนี้เพียงแค่1ใบเท่านั้นเองนะใช้หนี้เพียงแค่1ใบคือเขาคงจ่ายแค่ขั้นต่ำนั่นแหละ นะครับ ทีนี้ประเด็นต่อมาคือ ถ้าจะจ่ายขั้นต่ำต้องถามว่าคุณจะจ่ายขั้นต่ำไปเนี่ย เพื่ออะไรเพื่ออะไรถ้าสมมุติว่าคุณมีวงเงินบัตรเครดิต 100,000 บาทนะเอาเป็นว่าคุณมี4ใบใบละแสน 400,000 เสียไปเลย 300,000 เก็บไว้1ใบคือ 100,000 นะโดยธรรมชาติของคนเป็นหนี้บัตรเครดิต4ใบแล้วบอกไม่ไหวแล้วเนี่ย แน่นอนอยู่แล้วนะฮะ4ใบคือเต็มวงเงินหมดอยู่แล้ว3ใบปล่อยทิ้ง1ใบเก็บไว้ <coughs> นะฮะจ่ายขั้นต่ำนะเราไม่พูดถึงขั้นต่ำในกรณีพิเศษอย่างตอนนี้นะครับช่วงโควิดเนี่ยขั้นต่ำแค่ 5% นะแต่ว่าเดิมเนี่ยบัตรเครดิตขั้นต่ำคือ 10% ผมพูดถึงในกรณี 10% แล้วกันนะเป็นมาตรฐานนะครับ วงเงินบัตร 100,000 บาทจ่ายขั้นต่ำ 10% ก็คือ 10,000 บาทต่อเดือน จ่ายเข้าไป 100,000 บาท นะเป็นหนี้ 100,000 บาทจ่ายเข้าไป 10,000 บาทต่อเดือน นะคุณจะโดนดอกเบี้ยตอนนี้ อาตีซะว่าปกติมัน 18% ไม่ใช่ 16% นะครับประมาณ 1.5% ต่อเดือนก็คือเดือนละ 1,500 ดอกเบี้ยนะโดยเฉลี่ยเดือนละ 1,500 100,000 บาทจ่ายขั้นต่ำ 10,000 หักดอกเบี้ยไป 1,500 นะก็จะไปตัดต้น 8,500 บาท นะเพราะฉะนั้นเนี่ยวงเงินคุณจะใช้ได้อีก 8,500 บาทคุณก็จะเอาเงินจ่ายเข้าไปปุ๊บคุณก็ต้องรูดใช้เพราะว่าเงินมันมีจำกัดนะก็ต้องรูดให้มันเต็มวงเงินเหมือนเดิม นะเพราะฉะนั้นคุณก็จะเต็มวงเงินเหมือนเดิมทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนไปเรื่อยๆ นะคุณก็จะเสียเงินไปเดือนละ 1,500 1,500 1,500 เป็นดอกเบี้ยไปเรื่อยๆนะ 1,500 1,500 เป็นดอกเบี้ยไปเรื่อยๆปีหนึ่งก็ประมาณ 18,000 นะครับ 18,000 นะแต่นี่บัตรไม่ได้ลงเลยนะ ไม่ได้ลดลงเลยนะ ก็ยัง100,000เหมือนเดิมนะแต่คุณก็จะเสียเงินไป 18,000 เพื่อรักษาบัตรเครดิตใบนี้เอาไว้ นะครับนี่คือนึกภาพออกแล้วนะคำถามผมคือคุณจะรักษามันไว้เพื่ออะไร จะรักษามันไว้เพื่ออะไร อันนี้ต้องไปหาคำตอบกันเอาเองผมตอบแทนไม่ได้เช่นรู้สึกรับไม่ได้ที่ไม่มีบัตรเครดิตใช้ แต่คำถามผมคือและที่คุณใช้นี่มันไม่ใช่บัตรเครดิตแล้วนะมันเป็นการจ่ายเงินเข้าไปก่อนแล้วก็รูดจ่ายเงินเข้าไปก่อนแล้วก็รูด มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรในการใช้เลยแต่ว่ามันอาจจะมีประโยชน์ในแง่ที่ว่า ได้แต้มได้แต้มเอามา เอาไปแลกซื้อของนู่นนู่นนี่นั่นก็ว่าไปนะครับหรือมีความรู้สึกว่ามันยังเป็นบัตรเครดิตอยู่แต่จริงๆแล้วอ่ะเราต้องเอาเงินจ่ายเข้าไปก่อนทุกครั้งมันไม่ใช่ว่าเป็นบัตรที่แบบวงเงินว่างๆนะอันนี้ไปพิจารณากันเอาเองนะครับว่า มันคุ้มหรือเปล่ากับที่เราจะต้อง จ่ายเพื่อเลี้ยงไปเดือนละ 1,500 1,500 1,500 เนี่ยแล้วทุกสิ้นปีก็อาจจะต้องโดนค่าต่อบัตรมีค่าธรรมเนียมบัตรเพิ่มเข้ามาอีก นะครับ หลายคนถามว่าอ้าวแล้วถ้าไม่ให้จ่ายเสียไปเลย นะเสียไปเลย4ใบแล้วจะเอาเงินที่ไหนจะทำยังไงอันนี้ไปว่าอีกช็อตนึงนะ อันนี้ไปว่ากันอีกช็อตนึงแต่ว่าประเด็นสำคัญคือ หลายคนจะถามผมประโยคแบบนี้จ่ายบัตรเครดิตไม่ไหวแล้วทำยังไงดีจะหยุดดีหรือเปล่า ผมถามกลับแล้วถ้าไม่หยุด คุณจะทำยังไงอะ <laughs> แล้วถ้าไม่หยุดจ่ายคุณจะทำยังไงล่ะ ผมถามกลับตอบได้ไหมอะ ถ้าไม่หยุดจ่ายทำยังไงบางคนบอกว่าไม่รู้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็คือไม่รู้ก็คือไม่มีปัญญาไปจ่ายอยู่ดีนั่นแหละ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องหยุดจ่ายอยู่แล้วนะครับ นะแล้วถ้าเกิดจะหยุดจ่าย นะ3ใบเก็บไว้1ก็ปล่อยไปเลย ปล่อยไปเลยจะเก็บไว้ทำไม1อัน ไม่มีประโยชน์นะครับยกเว้นแต่นะยกเว้นแต่ ถ้า โอเค นึกภาพตามนะครับมี4ใบปล่อยทิ้ง3นะ ไอ้ใบหนึ่งก็จ่ายไปที่ผมบอกอะจ่ายขั้นต่ำแล้วก็รูดใช้จ่ายขั้นต่ำแล้วก็รูดใช้ก็จะเสียดอกเบี้ย เสียดอกเบี้ยไปเรื่อยๆเสียดอกเบี้ยไปเรื่อยๆเสียดอกเบี้ยเสียนู่นนี่นั่นค่าธรรมเนียมสมมติเสียดอกเบี้ยปีละ 18,000 นะครับไอ้ใบที่หยุดจ่ายไป3ใบ คุณก็จะโดนโทรตามกระหน่ำเลยนะ กระหน่ำแบบอย่างหนักเลยประมาณสัก 3-4 เดือน พอหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะไม่โทรละนะครับเขาก็จะ มีจดหมายมาหาคุณมาทวงหนี้มาอะไรก็ว่าไปสุดท้ายเขาก็ฟ้องเสร็จพิพากษาเสร็จบังคับคดีอ่ะเขาจะยึดอะไรได้บ้างนะก็ยึดเงินเดือนอายัดเงินเดือนนะเกิน 20,000 อายัดได้หมด นะครับอายัดเงินฝาก นะครับ ยึดบ้านไปขายทอดตลาดยึดอสังหาริมทรัพย์ไปขายทอดตลาด ก็จะประมาณนี้แต่ถ้าเกิดคุณไม่มีอะไรที่จะต้องให้ยึดคุณพร้อมที่จะปล่อย เกิดอะไรขึ้น มันก็จะมีอายุความหลังจากคำพิพากษาเนี่ย10 ปี นะเจ้าหนี้มันก็จะตามคอยตามคุณไปเรื่อยๆในระหว่าง10 ปีหลังคำพิพากษาเนี่ย ถ้าเขาเจอทรัพย์สินอะไรของคุณเนี่ยเขายึดได้หมด นะครับยึดได้หมด รวมแม้กระทั่งสินสมรสเขาก็ยึดได้นะครับถึงแม้บางคนบอกว่าเป็นสินสมรสที่เกิดจาก นะหลังเป็นหนี้แล้วก็ตามไม่เกี่ยว นะครับยึดได้หมดนะครับ อ่ะโอเคถ้าคุณมั่นใจมากว่า คุณจะไม่โดนยึดอะไรเพราะคุณไม่มีอะไรให้ยึด คุณปล่อยทิ้งไปเลยนะ3บัตร สุดท้ายเนี่ยพอ ผ่านไปนะฮะ3 ปี 5 ปีไอประวัติหนี้เสียในเครดิตบูโรเนี่ยหลุดหมดแล้ว นะครับหลุดหมดแล้ว แต่ว่าคุณโดนฟ้องนะแต่ว่าอายุความหลังฟ้องหลังพิพากษาหลังฟ้องเนี่ยไม่ใช่หลังฟ้องสิหลังพิพากษา10 ปีเนี่ยมั่นใจว่าไม่มีอะไรให้ยึดเดี๋ยวสุดท้ายหมดอายุความไปเองนะ เครดิตบูโรคุณก็จะใสสะอาด นะไอ้3ใบที่ปล่อยทิ้งก็จะไม่มีในระบบเครดิตบูโรแล้ว นะมันก็จะเหลือแค่1ใบที่คุณกลับ เก็บเอาไว้เพื่อเอาไว้จ่ายให้มันตรงเนี่ยเก็บเอาไว้ ไอ้1ใบนี้แหละมันจะเป็นประโยชน์ให้กับคุณ นะว่าเฮ้ยคุณมีบัตรเครดิตใบเนี้ยมาเมื่อ5ปีที่แล้ว7ปีที่แล้ว มันก็ยังเป็นปกติอยู่ แต่3ใบที่เสียไปเนี่ยมันไม่เห็นแล้ว นะครับกรณีแบบนี้คุณก็อาจจะกลับมากู้ได้อีกนะ แต่คุณจะไม่สามารถไปกู้ ไอ้ธนาคารหรือเจ้าหนี้ไอ้อันที่คุณทิ้งไป3ใบได้นะไม่ต้องกลับไปกู้เขานะครับยังไงไม่ต้องกลับไปกู้เขาปล่อยไปเลยไปกู้เจ้าหนี้รายอื่นไปที่ไม่ใช่ไอ้3ใบที่เราทิ้ง นะอันนี้ก็คือประโยชน์ถ้าคุณเก็บเอาไว้1ใบ รอและลากยาวได้จนกระทั่งไอ้3ใบที่ทิ้ง มันหลุดหายไปจากระบบเครดิตบูโร นะครับเช็คอีก5ปีผ่านมา6ปีผ่านมาไปเช็คดูหรือมีไอ้คนนี้มีหนี้บัตรเครดิต1ใบใช้มาแล้ว7-8ปีเฮ้ยโอเคประวัติดีจะจ่ายขั้นต่ำตลอด นะแต่ว่าเขาก็ไม่ซีเรียสหรอกแต่เครดิตบูโรมันหลุดไปละ นะอันนี้อาจจะเป็นประโยชน์ ถ้านะครับถ้า ชื่อของคุณเนี่ย มันไม่ลงถังข้อมูล นะครับลงถังข้อมูลคือส่วนใหญ่เนี่ยคนที่โดนฟ้องและพิพากษาแล้วเนี่ยชื่อจะติดแบ็คลิสต์นะอันเนี้ยนะครับจะติดแบ็คลิสต์ ไปยาวๆนะ ไปยาวๆอันเนี้ยยังไงก็เช็คเจอเขาก็ไม่ให้คุณอยู่ดี ยกตัวอย่างแต่ว่าแบ็คลิสต์เนี่ยอันนี้มันก็ไม่ชัวร์ผมยกตัวอย่างหลายๆเคสนะตัวอย่างของผมเองแล้วกัน ของผมเองเนี่ย โดนฟ้องน่าจะประมาณ 7-8 เจ้าหนี้นะ แต่ว่าผมเช็คแบ็คลิสต์แล้วเนี่ยเจอ1คดี นะแต่ทุกวันนี้ถามว่าผม กู้ได้ไหมกู้ได้ครับถึงแม้จะเช็คแบ็คลิสต์เจอก็ตามก็ยังกู้ได้ครับ เพราะว่าเคสนั้นนะผมปิดจบไปแล้วนะปิดจบเรียบร้อยแล้ว นะครับ นะแต่ถ้าเกิดใครเช็คแบ็คลิสต์เจอแล้วยังไม่ปิดจบอันนี้ก็อาจจะไม่จบนะถึงแม้เครดิตบูโรคุณจะใสสะอาดแล้วก็ตาม นะถ้าเขาเช็คแบ็คลิสต์แล้วเจอคุณก็อาจจะกู้ไม่ได้อยู่ดีถึงแม้คุณจะมีบัตร1ใบที่ จ่ายดีมา 6-7 ปีก็ตาม แต่นะก็อาจจะเป็นข่าวดีเป็นความหวังของหลายๆคนนะ ผมยกตัวอย่างเช่น คนรู้จักผมนี่แหละนะครับ เป็นรุ่นน้องเนี่ย เป็นหนี้เสียมาพร้อมๆกันช่วงอายุเท่าๆกัน นะทุกวันนี้ก็กลับไปทำบัตรเครดิตได้นะแบงค์ม่วงกับแบงค์เขียวก็พูดชื่อไปเลยก็ได้ไทยพาณิชย์กับกสิกร นะทั้งๆที่ไอ้น้องคนนี้ มันโดนคดีฟ้องร้องเนี่ยพอๆผมอะน่าจะประมาณ 7-8 ใบอะ แต่ว่าแบ็คลิสต์ไม่ติดแล้ว เช็คไปไม่เจอแล้วนะหลุด นะอันนี้ก็บอกไม่ได้ว่าทำไมของเขาถึงหลุดของผมถึงหลุดหมด ติดอยู่แค่อันเดียว ทำไมไม่หลุดหมดไปเลยยังติดอยู่1อันของผมนะแต่ของรุ่นน้องผมเนี่ยหลุดหมดเลย นะในชื่อในระบบถังข้อมูลหรือเรียกว่าแบ็คลิสต์เนี่ย นะครับ อันนี้แล้วแต่ดวงใครดวงมันนะครับนะอันนี้ก็ฝากกันไว้แล้วกันว่าคำถามว่านะมีหนี้บัตรเครดิต 4 ใบนะไม่ไหวแล้วจะเก็บไว้สัก1ใบดีไหมนะไปหาคำตอบและตัดสินใจกันเอาเองแล้วกันผมให้ข้อมูลเพื่อการตัดสินใจ ไว้ตามนี้แหละนะครับ โอเคสำหรับคลิปวันนี้ผมไปแล้วครับขอบคุณครับโอเคอย่าลืมก่อนจบนะฮะอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องให้ด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ